เออไอ้เหี้ยแม่งตายอ่ะเออจะเอ้ยกูตายไอ้เหี้ยกูตายไอ้สัตว์กูตาย เออเนี่ยเออ เลือดเหลือพันนี่แม่งแม่งไม่ต่อยกูโอ้โหเหี้ยต่อยที่เจ็ดร้อยเลยเหรอวะ โอ้โหโอ้โอ้ตายเออ
คำเตือนรายการนี้เหมาะสำหรับหัวเกรียนเท่านั้นนะเจ สุดท้ายโปรด subscribe กูด้วย
แนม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 สวัสดีท่านผู้ชมครับพบผมทารโรได้เลยแคทเกมมิ่งเอ้ยไม่ใช่เอาดีดีดิเอาใหม่สวัสดีครับพบกับผมทารโรได้แคทเกมมิ่งยะยะอิชิงชิงอุบะ วันนี้อยู่ใน MTA DAYZ Server ครับ วันนี้เราจะมาเกียนกันนะ ในเซิร์ฟเวอร์ที่มีชื่อว่า Reset Pan ครับจะอืม ซึ่งเอออ้าวกูมาผิดเอ้ยเฮียเรือเรือเรือ เอ้ยส่องกันส่อง มีผู้ใดอยู่ ชิเมโจได ชิเมโจไดนี่กันนี่กัน เพิ่งเมื่อวานผมก็เข้ามาเล่นกับน้องผมไงแล้วก็แก๊งชาวเพื่อนของผม <laughs> พอมันขึ้นไปบนดาวทีมปุ๊บเอ้ยพี่เอกกูบอกพี่เอกพี่เอกดูใต้ <laughs> กูก็เงือบสิครับอย่างนี้ กูก็เลยมันต้องสำรวจให้แน่ใจครับว่าอืม ไอ้คนที่ฆ่าน้องผมนี่มันคือใคร The เอก ยู เอ็น ยู เค หรือเปล่า เอาเอาเอานี่มันที่ไหนวะ เอ้ยโอ้เมาส์โอ้คุยเหอะ เมาส์เล่นเป็นเฮีย รายการนี้มีคำหยาบเยอะก็กรุณารับฟังด้วยนะครับ เออ เนี่ยกูว่ามันต้องมีตรงเนี้ย Hello เซฟกายเออสบายดีไหมเนี่ย อืมจะเออ เอ๊ะ แล้วกูจะขึ้นยังไงวะอ้าวอ้าวใครใครใครฆ่าตัวเองครับ โอ้ชอบยูเคไอ้สัส พ่อมึงตายยูเคมึงมากันหมดเลยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ โอ้ยไม่มีใครออนเลย โอ้ยเฮ้ยเซฟกาย เสียงอะไรวะ กล้วยหอมจอมซนไอ้ ไอ้เหี้ย ดูชื่อแก๊งแต่ชื่อแก๊ง กล้วยหอมจอมซนไอ้ห่า เฮ้ยเยอะเซฟกายอยู่ตรงไหนกันเออพี่มาดีนะครับน้อง น้องอย่าฆ่าพี่นะน้องนะ เฮ้ยเฮ้ยเจออะไร เฮ้ยเยอะเซฟกายมีผู้ใดอยู่ ผู้ใดผู้ใด เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเมาเมา เมาเฟิร์ดเว้ย ใจเย็นลูกพี่เมาเฟิร์ดแป๊บแป๊บแป๊บ โอ้ยเมาเมาเมากูเมากูเป็นไรเนี่ย ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ เดี๋ยวเดี๋ยว <coughs> ดูซอมบี้อ่ะนะครับดูซอมบี้ไปก่อน เย้เจออะไร อืมเจอกล้องส่องทางไกลแก อยู่ตรงไหนกันวะ ไนโตรเจนไอ้นี่ก็ไม่ใช่ไนโตรเจน ไนโตรเจนไม่ไม่ใช่ไนฟาเรตอินฟราเรดเออ ไนฟาเรต ไนโตรเจน นี่กูจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ใช่ไหมเนี่ย เออ เนี่ย area อยู่นั้นนั่นเองนะ area เจอหนีข้าทำไม เฮ้ยแล้วกูจะลงมายังไงวะเนี่ย ประเด็นก็คือลงยังไง ลงยังไงให้ดีอีอี ลงลงยังไงวะ ลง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 อย่างนี้แล้วกันเนาะ เอ้ยตาย นั่นแหละ เฮียเอาใหม่เล่นใหม่คุยของกูหายไปเลยไม่น่าตกตาย skin เนี้ยของมึงเนี่ยไอ้เหี้ยโคตรเท่อะ คุยอยู่ที่หกเลย เหี้ยของหายไปเลยเลยวะ ไม่น่าตกเลยไม่น่าเล่นพิเล่เลยนะท่านผู้ชม ไม่ใช่อะไม่ใช่ เออเดี๋ยวเดี๋ยว นี่กูอยู่ตรงไหนวะเนี่ยล่างซ้ายวะ ที่ที่มันมีมอเตอร์ไซค์เกิดใช่เป็นตรงนี้วะเนี่ย คุย ไอ้ห่าเอ้ย อะไรเนี่ยชีวิต โอ้ยเซ็งบะหำหนอ ซอมบี้ตก เฮ้ย โอ้ยเดี๋ยวนี้ ซอมบี้เอ้ยต่อยต่อยแม่งต่อยแม่งต่อยเออต่อยเอามึงมึงแลกใช่ไหมมึงมึงแลกแลกแลกใช่ไหมแลกแลกเอาแลกแลกดิเอาแลกเออแลกแลกเอาแลกเออไม่ตายเว้ยไม่ตายเอาแลกใหม่กับกูกูรู้จักไหมกูบัวขาวนะเว้ย ทืบเหรอทืบเหรอต่อยต่อยแม่งต่อยแม่ง ทืบผิดทางเออไอ้เหี้ยแม่งตายอ่ะเออจะเอ้ยกูตายไอ้เหี้ยกูตายไอ้สัตว์กูตาย เออเนี่ยเออ เลือดเหลือพันนี้แม่งแม่งไม่ต่อยกูโอ้โหเหี้ยต่อยที่เจ็ดร้อยเลยเหรอวะ โอ้โหโอ้โอ้ตายเออ ตายเบย เศร้าใจ โอเคครับนี่ก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ หนึ่งจุดสามจุดสาม นะ เมื่อกี้เราทำอะไรกันเนี่ยลงไปก็ไม่รู้ เซ็ง เอ้ยอะไรวะ บักปะวะ บักหรือเต็นวะ อืมนี่ทางรถไฟเออ เอ๊ะนี่มันตรงไหนวะเนี่ย อ๋อไอตรงกลางแมปไม่ใช่ตรงกลางแมปตรงไอ้นี่ ไอ้ตรงสปาวฮอนี่เองเออ ส่วนใครที่อยากเล่นเซิร์ฟนี้จะทิ้ง IP ไว้ให้ก็มาจอยแก๊งผมไปปราบ ยู เค นะครับผมจะไปปราบ ยู เค ครับเอก ยู เค กูก็เอกเหมือนกันนะเลยกูก็ชื่อเอก เดี๋ยวรู้อะเดี๋ยวรู้เลย ตามชื่อแก๊งนะครับก็ อย่างที่บอกครับเดี๋ยวรู้เลย เดี๋ยวรู้ครับใครรู้ครับ สปาวฮอมีไหมเนี่ยตกบ้างเหอะไอ้ห่าของแบบ สั่งคังสปลังเคมากครับตอนนี้ วิ่งสับขาหลอกอย่างเดียวครับตอนนี้ของไม่ฮอไม่ตกครับ โอ้ยเสียแรงเกิดตรงนี้เบยพิมพ์ฆ่าตัวตายได้ป่าวะ แอะไม่ได้ โอ้ย ไหนดีวะเนี่ยนอนได้ป่าวะ อ้าวเฮ้ยนอนได้เว้ยนอนกลางอากาศเออโคตรเท่ เอ้ยกระโดดอือ อุ้ย รถรถเบยโอ้โห เป็นบั๊กของเกมจริง ของกูหายเบย เออไม่เป็นไร เซิร์ฟนี้ก็ไม่มีระบบซื้อรถนะไม่มีระบบเฮี้ยอะไรเลยก็ถือว่า นี่กดผิดขอโทษทีครับ ชิบหายไปกด เอฟ เก้า เออไม่เป็นไรครับตัดคลิปเมื่อกี้ก็ถือว่าตัดคลิปไปโดยบังเอิญนะก็ต้องขออภัยด้วยครับ ไม่เราไม่คิดจะลงลงไปกันครับลงที่สูง มันจะไม่เราเสียตัว เออ แจ็ค แจ็คแล้ววะแจ็คไฟ <laughs> ดูชื่อแต่ละคนนี่ครับ ดี จี อะไรอะไรโจโจ อะไรวะอะไรซีวะ แจ็คไฟเจมเดอะเอกยูเคมีกูชื่อแปลกอยู่เนี่ยทาโร่ไรเดอร์ ก็ชื่อรายการเรานะครับ ถ้าเสียงไม่เหมือนพี่ออยเหมือนไม่ไม่ใช่เสียงเหมือนใครเอาคือเสียงเอกลักษณ์ของผมอยู่แล้วเนี่ย เสียงไม่เหมือนใครอยู่แล้วนะฮะ <coughs> เออวันนี้เราจะมาทำอะไรวันนี้หาของเออ เริ่มตัวใหม่โดยการหาของกันเลยถือว่าเมื่อกี้เป็นอะไรที่พลาดไป ไม่น่าไม่น่าลงไปเลย โอ้เริ่มแหลกแล้วเริ่มแหลกแล้ว เมืองนี้คงไม่มีผู้คนนะครับเราไม่จำเป็นต้องใช้อาวุธ วิ่งหนีซอมบี้อย่างเดียว ใครที่เล่นเกมเล่นเกมนี้ก็จะรู้นะว่าคนน่ากลัวกว่าผีไม่ใช่ผีน่ากลัวคนนะ ไอ้ bandit hero อะไรพวกนั้นนะ ไอ้น้ำนะโซดากู เนี่ยผีมันเข้ามามันก็จะหยุดนะ มึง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 โอ้โห มึงเปิดฉากก่อนเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูหาของก่อนมึงเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ ธนาคารใช่ป่าวะ เสียงเยี่ยวเนี่ย เงียบเงียบลองเดินเงียบเงียบ จูจูจู อ่าวเสียงหายไปแล้ว กระเป๋าเล็ก โอ้มีสองกระเป๋าเบย นี่อาหาร โดให้หมดครับตอนนี้มีอะไรต้องโดให้หมดยกเว้นปืนเนี่ยไม่จำเป็น เอามาก็ลกกระเป๋า engine เยส engine ไม่เอาเอาไปทำไมเปลืองกระเป๋าโอ้ เอออันนี้อะไรวะ ไม่มีเลยแหละ เฮ้ย โคโยตโอ้โห นึกว่าเจอโคโยต เออช่างแม่งเหอะ เออกระเป๋ากระเป๋า เนี่ยเออเดี๋ยวให้ถ้าใครอยากเล่นเนี่ยมาอยู่แก๊งผมเนี่ยจะไปปราบ ยู เค กัน อ้าวทำไมอ้าวลุง ลุงปลดเกษียณแล้วเหรอลุง จี พี เอส เย จี พี เอส มึงจะทำอะไรกูครับ ซอมบี้ไม่สมประกอบเอ้าขึ้นมาอยู่บนหลังคาเฉย เฮ้ยแมปเยเจอแมปแล้ว แมปจ้านี่ค่าทำไม พันนี้ให้เงียบๆก็ต้องขออภัยเนี่ยเพราะว่าเจ็บคอเหลือเกินนะ เอาเฮ้ยจะหยุดทำไมเนี่ยซอมบี้ ซอมบี้มันอยู่ข้างหลังอะ เฮ้ยเฮ้ยมึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเข้ามาให้กูไปก่อน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยซอมบี้หนีหนีโอ้ยเหี้ย มาถึงมึงก็เป็นบัวขาวเปิดเปิดศึกก่อนเลย ไอ้ห่า ดีนะเมื่อกี้ไม่โดนต่อยโดนต่อยเลือดก็ลดนะเลือดเหลือหมื่นหนึ่งหมื่นแล้วนะครับหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน จากหมื่นสองลดมาพันกว่า โซดา เฮ้ยนั่นอะไรอะ อาหารเก็บอาหารก่อน บอกแล้วอาหารช่วงนี้เป็นอะไรที่สำคัญมาก ไม่มีอาหารกับน้ำนี่มันจะขาดใจตาย เออ จี พี เอส ไม่เอา มีแล้ว อะไรวะเนี่ย <laughs> มีอะไรเล่นแล้ว อันนี้ก็เป็นกับดักของพวกเด็กเริ่มใหม่นะครับ ถ้าใครเห็นอย่างนี้ก็อย่าไปตกใจอะไร อาจจะมีพวก sniper มาซุ่มอยู่ แล้วก็อาจจะส่องเรามา ก็อย่าขออย่าให้เดินเข้าไปใกล้นะ แต่ถ้าเป็นในเซิร์ฟนี้รับรอง <laughs> ไม่ไม่ใช่แน่นอนครับ เป็นฝีมือของผมเอง ไม่มีอะไรทำ <laughs> เย่สเปด มีสเปดเล่นแล้ว เอวิ่ง เอ่อ ตอนนี้อยู่เมืองไหนวะเนี่ย มี map แล้วใช่ ศพเรารู้สึกว่าจะอยู่ตรงแถวๆดาวเทียมใช่ เออเราก็ต้องว่ายน้ำไป นะ เราจะข้ามไป แอล เอ ครับ แอล เอ แอล เอส ว่ะ แอล เอส มั้งเนอะถ้าจำไม่ผิด เมืองนู้นนะฮะ ใช้เวลาว่ายน้ำประมาณสองนาที เอ้ย <laughs> เกือบ เกือบแล้ว เกือบแล้ว อีกนิดนึง นี่คือนักว่ายน้ำระดับชาตินะครับ ดู โอ้โห ว่ายไม่ถึงสองนาทีครับ นาที ไม่ถึงนาทีครึ่งครับ ประมาณห้าสิบวิครับ เอาว่าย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  เรียบร้อยครับ ห้าสิบวิ ถึงแล้ว <laughs> นักว่ายน้ำโอลิมปิกเหรียญทองไงเนี่ยคนนี้เนี่ย <laughs> ทำเป็นเล่นไป ต้องมีดูรถก่อนนะครับ เพราะมีสปารถเกิดเปล่า โอ้โห เสียดายว่าไม่น่าโดดให้ผู้ชมดู เสียดายของ แต่ความเสียดายนั้นจะไม่หยุดเพียงเท่านี้ครับ <laughs> เอกยูเคมึงตายแน่ครับ กูรู้ว่ามึงอยู่ไหนครับ ไม่แอร์เหลียก็นาวอีกนะฮะ เดี๋ยวรู้เลย <laughs> สามชั่วโมง โอ้ออนมาได้ไง เมื่อคืนน้องกูถ้าไม่เจอน้อง ถ้าน้องกูไม่เจอมึงนะ เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ครับ ประกาศสงครามครับ ยูเคครับ แก๊งมีห้าคน แก๊งกูจะมีให้มากกว่าห้าคนครับ เจออย่างนี้ก็หลอนเป็นนะ ดีนะเมื่อคืนไม่ตายมาตายตอนเช้า ไอ้คุย ก็อย่างที่บอกฮะ รายการนี้ คำหยาบเยอะ เดี๋ยวนั่งทำ intro ใหม่ดีกว่า เปลี่ยน เปลี่ยนใหม่แหละ ไม่เอาไม่ได้ มันอยู่ไม่ได้ครับ เฮ้ย อย่าบอกสปาวรถไม่เกิด ให้ตายเถอะ ไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ย อ้าว นั่นแหละ แล้วแล้วก็เป็นอย่างที่เราคิดครับ สปาวรถ ไม่มีสปาวรถนะ รถยังไม่เกิด ใครมันโดนรถกูไป เดี๋ยวอย่าให้รู้นะ เดี๋ยวรู้ เดี๋ยวรู้เลย นี่ก็เป็นกระเป๋าเล็กที่สุดนะฮะ เวอร์ชันปกติ หนึ่งจุดสามหนึ่ง จะเป็น สิบหก ช่อง อันนี้มัน สิบสอง ช่องก็ลดขนาดมาเยอะเลยนะ อ่า เซิร์ฟนี้ก็จะมีกระเป๋าอยู่สี่ขนาด สี่ขนาด สี่ขนาด สี่ขนาดนะฮะ ก็จะมีเนี่ย อันนี้เล็กสุด แล้วก็มีไอ้ หนึ่งจุดสามหนึ่ง กระเป๋า ยี่สิบแปด ช่องก็จะเป็น สิบหก ช่อง แล้วก็จะมีกระเป๋า ซี แซด นะ ก็เป็น ยี่สิบหก ช่อง แล้วก็กระเป๋าโคโยต ก็ทั้งหมด สามสิบหก ช่องนะ โคโยต แต่บางเซิร์ฟเนี่ย เปลี่ยนใหม่ฮะ เป็นกระเป๋าของวอซีก็สูงสุดก็ประมาณ สี่สิบแปด ช่องนะ ใช่ไหมหรือเปล่า ไม่แน่ใจ <coughs> บวกกับซอมบี้เล่นๆเนี่ย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว part หน้าไม่มีของไอ้นี่ให้ผู้ชมดู คุยกับคนเดียวก็รู้เรื่อง <laughs> โคตรบ้าเลยเรานี่ <coughs> อ้าว ตรงนี้ของวะ อ้าว ของหาย มันอยู่ไม่ได้ครับ ไม่ได้แกล้งคน อ่า เซิร์ฟทั่วไปเนี่ย แล้วผมเล่นผม ผมเจอเนี่ยผมจะวางไว้ครับ ไม่ต้องสงสัยครับ ว่ามึง มึง มึงทำอะไรของมึงก็ไม่มีแย่ทำเงี้ย เมื่อกี้เจอเหี้ยอะไรวะ เก็บไม่ได้แล้ว <laughs> อ้าว ไอ้เหี้ยนั่นตายอีกอะ <laughs> มึง มึงโดน bandit ยิงใช่ไหมเนี่ย <laughs> อ้าว ตกเข่าตาย <laughs> เอ้า อะไรของมัน ก็เดี๋ยว part นี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยว part หน้าก็จะมาเคลียร์กันต่อ <laughs> บ๊ายบายครับ จุ๊บๆ